สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองรุ่นใหม่นะคะ เสื้อชีฟองพิมพ์ลายดอก ผ้าชีฟองลักษณะเป็นผ้าเนื้อทรายมีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ detail ตัวนี้นะคะ เป็นทรงคอกลมออก กว้างอะค่ะ คุณลูกค้าปาดนิดๆอะค่ะ detail นะคะ ทอผ้าลูกไม้ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้า ทอผ้าลูกไม้ขึ้นมาใหม่ แล้วตัดต่อด้วยผ้าชีฟองนะคะ ด้านหลังมีกระดุมสองเม็ดนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีกระดุมสองเม็ดนะคะ ลักษณะของเสื้อตัวในนะคะ จะเป็นลักษณะแขนกุดนะนะคะ คุณลูกค้า แล้วเรามานำผ้ามาตัดต่อระบาย ปิดช่วงวงแขนนะคะ คุณลูกค้า ผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัว คุณลูกค้าระหว่างวันไม่ต้องกังวลว่า แขนเราจะโป๊ไหมนะคะ ไม่นะคะ คุณลูกค้า ผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวค่ะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีฟ้านะคะ คุณลูกค้าไซส์ S ค่ะ ไซส์ S อกสามสิบหกนะคะ คุณลูกค้า ช่วงสะโพกสี่สิบความยาวยี่สิบสามนิ้วนะคะ เสื้อรุ่นนี้ไม่ได้สั้นและไม่ได้ยาวนะคะ สามารถนำไป match คู่กางเกงกระโปรงใส่เป็นตัวในได้หมดนะคะ ใส่กระยีนในวันชิลๆใส่ไปเที่ยวได้เลยค่ะ คุณลูกค้า มีหกไซส์นะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และสี่สิบหกค่ะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีฟ้านะคะ สีดำนะคะ คุณลูกค้า สีดำนะคะ สีครีมค่ะ สีนี้สวยหรูค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ผ้าลูกไม้เนื้อทอนะคะ ตัดต่อมาสวยอะค่ะ ลักษณะคล้ายๆทรงวีนะคะ แต่มีความโค้งขึ้นมา มี detail นะคะ ช่วงผ้าที่เป็นวงปิดระบายช่วงแขนเราก็เย็บจับจีบมา มี detail อะค่ะ สวยค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีที่โชว์นี่สีครีมนะคะ สนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ คุณลูกค้ารหัสสินค้าอยู่ด้านบนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นี่นะคะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH แปดแปดแปด สอบถามได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมเรื่องไซส์ได้นะคะ แต่รุ่นนี้ไซส์ปกตินะคะ เพนนีใส่ไซส์ S เช่นเดิมนะคะ มีหกไซส์นะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ทางร้านมีสินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ สั่งก่อนเที่ยงจะจะจัดส่งให้ภายในวันนี้ค่ะ คุณลูกค้า ถ้าหลังเที่ยงขออนุญาตจัดส่งไปในวันถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ